สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับทิวขอแนะนำตัวก่อนทิวก็คือเป็นโค้ชคนหนึ่งนะครับใน Long Trade Academy นะครับ ก็คือคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการลงนะครับ เครื่องมือเทรดนะครับ เครื่องมือเทรดของ Long Trade Academy นะครับที่พัฒนาขึ้นมาเนาะคราวนี้ทิวเกริ่นนิดนึงก่อนนะครับ เราจะไปช้าๆนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยเทรด ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับหรือ PC นะครับ โปรแกรม MT5 เนี่ยมันจะ on บน สองระบบนะครับ ก็คือเป็นระบบที่เรียกง่ายว่าระบบมือถือกับระบบ PC คอมพิวเตอร์นะครับ ในส่วนของระบบมือถือเนี่ยทุกท่านก็ที่เคยเทรดมานะครับอาจจะไปดาวน์โหลดโปรแกรม MT5 มานะครับ แล้วก็เทรดผ่านมือถือได้เลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า โปรแกรมMT5 ที่แอป MT5 เนี่ยที่เทรดบนมือถือเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาโค้ดไปเขียนต่อในแอปนั้นได้นะครับ ก็คือจะไม่สามารถ ลงเครื่องมือนะครับ เครื่องมือช่วยเทรดได้นะครับ รวมถึงไม่สามารถที่จะพัฒนาในส่วนของ EA หรือด้านต่างๆ เพื่อที่จะไปลิงก์ใส่แอป MT5 ที่ on บนมือถือได้นะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะสามารถพัฒนาผ่านตัวPC หรือคอมพิวเตอร์นะครับในโปรแกรม MT5 เนาะหลายๆคนที่เทรดนะครับ ส่วนมากช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะถนัดเทรดทางมือถือนะครับ แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เทรดผ่านตัวคอมพิวเตอร์หรือ PC นะครับ เพราะว่าข้อดีของการเทรดผ่านคอมพิวเตอร์หรือ PC เนี่ยเราสามารถพัฒนาโปรแกรมช่วยเทรดได้นะครับ รวมถึงสามารถไปปลักกับ EA ที่ เราคิดขึ้นมาได้นะครับในของ Long Trade เนาะแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงการลงนะครับ การลงโปรแกรมเครื่องมือช่วยเทรดนะครับ คราวนี้ทิวจะไปช้าๆนะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานด้วยนะครับ โอเคน้องแอดมินนะครับ น้องแอดมินจะส่งตัวไฟล์ไฟล์หนึ่งไปให้นะครับ มันจะเป็นไฟล์เครื่องมือช่วยเทรดนะครับส่งไปทางอีเมลนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องเปิดอีเมลของตัวเองนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์นั้นมานะครับ ดาวน์โหลดไฟล์นั้นมาลงเครื่องนะครับ ก่อนที่จะดาวน์โหลดเนี่ยก็ลอง recheck ดูว่าโหลดลงมาแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ ตรงนี้มันแล้วแต่เรา setting เนาะอาจจะโหลดเลือกโหลดมาแล้วให้โปรแกรมที่โหลดมาโหลดลงมาเนี่ยมาอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ หรือไปอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดหรืออยู่ใน Document ตรงนี้ก็ต้อง recheck กันนะ เพราะว่ามี ลูกค้าบางคนที่โหลดมา <laughs> แล้วก็ไม่รู้ว่าไฟล์อยู่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องไป recheck ดูว่าเออเวลาเราดาวน์โหลดแล้ว โปรแกรมต่างๆ หรือไฟล์ต่างๆเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้มันแล้วแต่บุคคลนะครับว่าเซตว่าโหลดลงมาแล้วจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ โอเค คราวนี้ผ่านขั้นตอนแรกขั้นตอนดาวน์โหลดมาแล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ เราต้องมีไอ้ตัวโปรแกรมนี้นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรม MT5 นะครับ MT5 นะครับ ขั้นตอนที่ เราจะได้รับตัวโปรแกรม MT5 มาเนี่ย เราต้องเข้าไปที่ สมมติว่าทิวเข้ามาที่Google นะครับ แล้วก็ search ว่า CXM Direct นะครับ CXM Direct ตอนนี้เราปักกับ CXM Direct นะครับ เป็นโบรกเกอร์หนึ่งนะครับ ที่ทาง Long Trade มองว่าค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างเสถียรนะครับ แล้วก็ในส่วนของค่า swap ก็ไม่มีนะครับ spread ก็อยู่ใน ระดับที่ต่ำถึงปานกลางตรงนี้ก็มองว่าสามารถใช้ได้นะครับ สามารถ ที่จะเทรดชนข่าวได้ สามารถที่จะ run ถือยาว run trend ได้นะครับ ก็เลือกใช้ตัว CXM นะครับ รวมถึงระบบหลังบ้านค่อนข้างดีโอเค พอเราเข้ามาที่ CXM Direct แล้ว อันนี้เป็นหน้าแรกเนาะหน้าแรกตรงนี้เราไปที่แพลตฟอร์มนะครับ ไปที่แพลตฟอร์มตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าที่ MT5 โอเคครับ พอเข้าตัวแพลตฟอร์ม MT5 นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดเห็นไหมฮะ ดาวน์โหลดแพลตฟอร์ม MT5 ตรงนี้เราก็เลือกดาวน์โหลดเป็น Windows นะครับดาวน์โหลดเป็น Windows กดเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วมันก็จะเด้งไปที่ดาวน์โหลดเราก็ไปเปิดตัว โปรแกรม MT5 ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยก็ install เข้าไปในเครื่องนะครับ พอ install เข้าไปในเครื่องเสร็จปุ๊บ มันก็จะโชว์เป็นโลโก้นี้นะครับ เป็นโลโก้ Long Trade นี้เราก็ดับเบิลคลิกที่โปรแกรมนั้นเข้ามาโอเค คราวนี้มาถึงขั้นตอนในการลงเครื่องมือช่วยเทรดแล้วจำได้ไหมฮะ ขั้นตอนที่ 1 เราดาวน์โหลดมาเนาะเราก็มาเปิดโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ สมมติว่าทิวดาวน์โหลดมาจากอีเมลนะครับ ที่น้องแอดมินส่งให้ มันก็มาอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับนะมันจะใช้ชื่อว่า MQL5 นะครับ อันนี้เราเปิดขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเข้ามาที่โปรแกรม MT5 ใช่ไหมครับ ให้เรามาคลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ Open Data Folder นะครับ ตรงนี้ โอเคครับ พอเด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้เรามาเข้าที่ MQL5 นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ แล้วก็มาเข้าที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Indicator นะครับ Indicator นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะฮะว่ามันจะมี 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเป็นส่วนที่เราดาวน์โหลดมาใช่ไหมครับ ที่ทิวบอกว่า ดาวน์โหลดมาลงเครื่องตรงนี้พอดาวน์โหลดมาโฟลเดอร์ของทิวมันจะอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับตรงนี้ เราก็เปิดอีกตัวโฟลเดอร์หนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งเปิดจากโปรแกรม MT5 ที่ทิวสอนนะครับ ก็คือเข้าไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Open Data Folder แล้วก็ MQL5 แล้วก็ Indicator นะครับ ก็จะมาหน้าแบบนี้ เห็นไหมฮะ มี 2 จอแล้วนะ แล้วก็มาแตกไฟล์นะครับ ดับเบิลคลิก พอทิวดับเบิลคลิกแตกไฟล์มาใช่ไหมครับ แตกไฟล์มาแล้วก็เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ออกมานะครับ เข้าไปเสร็จนะครับ มันก็จะมีคำว่า Expert กับ Indicator นะครับ ให้เราคลิกโฟลเดอร์ Indicator นะครับ แล้วก็ เราก็ลากตรงนี้นะครับ ลากตรงนี้นะครับ มาใส่ไว้ในนี้นะครับ ใส่ไว้ในนี้นะครับ ใส่ไว้ในฝั่งโปรแกรม MT5 นะครับ ก็จะรันขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ปิดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ปิดตัวนี้ไปนะครับ ตรงนี้ indicator ของเราก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ 7 เครื่องมือช่วยเทรดนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายว่าแต่ละตัวมันทำงานยังไงอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เราเป็นวิธีขั้นตอนการลงโปรแกรมก่อน พอลงเสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราปิดโฟลเดอร์นี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือก refresh นะครับ เลือก refresh refresh ที่หน้า MT5 นะครับ คือบางท่านเปิดหน้า MT5 มาเนี่ยอาจจะไม่เจอสมมติว่าทิวปิดตรงนี้ไปเป็นกราฟเพียวๆนะครับ เรามาเข้าที่ View นะครับ View เสร็จปุ๊บนะครับ เรามาเข้าที่ฝั่งของตัว Navigator นะครับ ตรงนี้ พอเข้าที่ Navigator เสร็จปุ๊บ มันก็จะมาเป็นแบบนี้ พอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บ ให้เรามา refresh นะครับ ให้เรามา refresh หนึ่งครั้งนะครับ โดยการแตะไปที่โฟลเดอร์ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กด refresh ตรงนี้เห็นไหมฮะ มันก็จะมี ตัวเครื่องมือช่วยเทรดที่เราลงมาให้แล้วนะครับ คราวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือให้เราลากนะครับ ให้เราลากเครื่องมือช่วยเทรดเนี่ยสมมติว่าเราเปิดอยู่หน้าทองคำเนาะ เปิดอยู่หน้าทองคำ บางคนเข้ามามันจะเป็นหลายๆจอ เราก็แค่คลิกขยายนะครับสมมติตรงนี้มันจะหลายๆจอใช่ไหมครับ อาจจะหลายๆจอเรียงกัน แล้วก็คลิกขยายขึ้นมากราฟหนึ่งนะครับอาจจะเป็นกราฟที่เราต้องการเทรดนะครับแล้วก็เริ่มลงนะครับ เริ่มลงโดยการอย่างแรกเราใช้ตัว ริบบิ้นก่อนก็ได้ครับจะชื่อ LTA แล้วก็ CDC นะครับ จับลากลงมาคลิกค้างนะครับ แล้วก็ลากลงมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มากดโอเค เห็นไหมฮะ ตัวนี้จะลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวอื่นก็เหมือนกันครับ ไอ้ตัว short term ก็คลิกค้างนะครับ แล้วก็ลากลงมา โอเค โอเคครับ แล้วก็เราอาจจะลงเป็นตัว spread countdown นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ จะบ่งบอก ตัวระยะเวลาในการจบแท่งของแต่ละ time frame นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นตัว trend line ก็คลิกค้างแล้วก็ลากลงมานะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็เป็นตัวโซนนะครับ ตรงนี้เป็นตัวโซนนะครับ คลิกค้างแล้วก็ลากขึ้นมา ไอ้เครื่องมือแต่ละเครื่องมือเดี๋ยวจะมีโค้ดสอนนะครับ จะมีโค้ดสอนแยกเนาะ วันนี้เราแค่ตัว วิธีการขั้นตอนการลงเครื่องมือนะครับ 1 2 3 action แล้วก็ลากลงมานะครับ โอเค หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ สมมุติว่าตอนนี้ทิวอยู่ในทองนะครับ time frame S1 นะครับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เสร็จสิ้นการลงโปรแกรมแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดท่านไหนที่มาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังติดขัดยังลงไม่ได้นะครับ ทิวฝาก recheck อย่างแรกก็คือ MT5 บางคนอาจจะมี MT5 อยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ เราต้องโหลด MT5 มาใหม่นะครับ ซึ่งโหลดจาก เว็บไซต์นะครับ CXM Direct นะครับ เข้าผ่าน Google นะครับ แล้วก็ไปที่ช่องแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็มาเข้าดาวน์โหลดWindows นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ตัวเครื่องมือช่วยเทรดตรงนี้มันจะ run on ระบบ Windows อย่างเดียวนะครับ ใครที่ใช้เครื่อง Mac เนี่ยอาจจะลงไปแล้วจะ Error นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เช็คก็คือในส่วนของตัว ที่ได้รับอีเมลมานะครับ ดาวน์โหลดไปใส่เครื่อง ดาวน์โหลดไปใส่เครื่องแล้วไอ้ตัวไฟล์ตัวนั้นนะมันโหลดลงไหนนะครับ บางคนเลือกที่จะโหลดลงเดสก์ท็อปบางคนจะอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดนะครับก็ต้องไปหากันนะครับ พอหาเสร็จปุ๊บให้ดับเบิลคลิกแล้วก็แตกไฟล์นะครับ พอแตกไฟล์เสร็จปุ๊บก็โยกไฟล์นั้นมาใส่ใน โฟลเดอร์ของตัว MT5 นะครับ ก็โดยการเข้าที่ไฟล์ Open Data Folder นะครับ ไฟล์ Open Data Folder นะครับจำได้ไหมเอ่ย แล้วก็มา MQL5 นะครับ MQL5 ตรงนี้นะครับ MQL5 ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ แล้วก็มาเข้า Indicator ถ้าเกิดลากลงมาแล้วนะครับ ลากลงจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้ว มันจะมาอยู่ในช่องนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ระวังก็คือ พอมันเข้ามาเสร็จปุ๊บ บางคนหาไม่เจอให้เลือกโฟลเดอร์สักโฟลเดอร์หนึ่งคลิก แล้วก็กด refresh นะครับ บางคนหน้าต่างตรงนี้ไม่เจอไม่มีนะครับสมมติที่ปิดไปหน้าต่างนี้ไม่มี ให้ไปเข้าที่ View นะครับ แล้วก็ Navigator นะครับ เข้าที่ View แล้วก็เรียก Navigator มาโอเค บางคนอาจจะไม่เห็นตัวไฟล์นะครับ อาจจะไม่เห็นตัวไฟล์ ก็กดลอง refresh ดูนะครับ ก็จะโผล่ขึ้นมา เราก็ค่อยๆลาก คลิกค้างนะครับ แล้วก็มาโยนลงกราฟตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการลงเครื่องมือช่วยเทรดนะครับของ Long Trade Academy นะครับ ถ้าเกิดใครติดตรงไหนทำตามคลิปวิดีโอนี้แล้วยังไม่สามารถลงได้ ตรงนี้สามารถทักไปที่ Line Official นะครับ เดี๋ยวมีน้องแอดมินเขา ส่ง คู่มือให้นะครับ รวมถึงถ้าเกิดยังทำไม่ได้อีกนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทีมหลังบ้านของเราเนี่ยรีโมทไป ที่หน้าจอของท่านสมาชิกแล้วก็ลงให้นะครับสำหรับคนที่ลงไม่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่สนใจแล้วก็ขอให้พอร์ตฟ้าๆนะครับ อยู่ด้วยกันนานๆ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ